เหยื่อมาพอดีเดี๋ยวกูสาธิตให้มึงดูว่าวิชาภาษาแฟนมันเป็นยังไงเว้ย
เริ่มเลย
ตามกูมา ถ้ามันทำเสียงดังคึดฮัดคึดฮัดอย่างเงี้ย แปลว่ามันกำลังโกรธ
แล้วทำไงต่อวะ
เดี๋ยวกูก็จะถามมัน คอยดูนะ ก้อย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้เป็นไร แสดงว่ามันเป็นเว้ย
เฮ้ย
ตัวเองตัวเองโกรธเขาหรือเปล่า
เขาต้องโกรธตัวเองเรื่องอะไรล่ะ
เขาต้องโกรธตัวเองเรื่องอะไรวะ แสดงว่ามันโกรธกูแน่ๆ งั้นมึงก็ต้องรีบคิดให้ออกว่ามึงทำผิดอะไรไป
ทำไมมันยากจังวะ
มึงดูกู มันใช่เรื่องที่เขากลับบ้านดึกหรือเปล่าอะที่ไปเที่ยวอะแล้วก็กลับตีหนึ่งอะไรเงี้ย
เรื่องนั้นเนี่ย เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราเข้าใจแล้วอะ
พูดว่าเข้าใจแล้วแบบเนี้ยแสดงว่า มันไม่เข้าใจ แล้วตัวเองจะให้เขาทำไงอะ
ทำไร
ถ้าง้อด้วยคำพูดไปแล้วไม่ดีขึ้น มึงต้องง้อด้วยสิ่งของเว้ย
เหรอวะ
เออคือเอางี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาซื้อกระเป๋าชานวมให้ตัวเองอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันแพง
อย่างงี้ไงวะ
ไม่เอามันแพงแสดงว่ามันอยากได้มาก อ่ะ เขามีกระเป๋าสองสีให้ตัวเองเลือกอ่ะ มีสีดำกับสีแดงอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากได้สีอะไรอ่ะ
ตัวเองว่าสีไหนดีล่ะ
ตัวเองว่าสีไหนดีอ่ะแสดงว่ามันมีในใจอยู่แล้ว แต่แกล้งถามกูไปงั้นแหละมึงรอดูนะ สีแดง
ไม่เอาเขาจะเอาสีดำ สีดำสวยกว่า
ก็มึงเห็นไหมล่ะพอกูบอกว่า สีแดงสวยมันก็จะเอาสีดำ
แล้วถ้ามึงจะเอาสีดำ
มันก็จะเอาสีแดงไอ้เหี้ย
กูเข้าใจได้
มึงลองสิไม่อยากให้กูถามอะไรมึงพูดมาเลย
วันนี้จะกินอะไรดี
วันนี้จะกินอะไรดีอะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ แปลว่ามันมีในใจอยู่แล้วแต่กูต้องหาให้เจอว่ามันอยากแดกอะไร กินกะเพราไหมก้อย
ไม่เอาอ่ะ
ข้าวผัด
อุ้ยมันเดิมแล้วแล้วมั้ง
สุกี้
โอ้ยกินบ่อยๆอ่ะ
ส้มตำ
เฮ้ยอันก็ใกล้ๆแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยอยาก
ลาบ
โอเคกินลาบ
วันนี้ยังไวนะเว้ยบางทีอ่ะกูพูดเมนูสองชั่วโมงอ่ะ
สองชั่วโมงกว่าจะถูกกันนะ
ก็ใช่ไง
โหยกระเพาะไม่หายหรอวะเนี่ย
โทรศัพท์ดังแปลว่างานเข้าแล้ว
ตัวเองที่โทรศัพท์มือถือตัวเองใครโทรมา อีนี่ใคร
น้องพลอยอ่ะเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งที่ไหน
ไทยอังกฤษเป็นนางงามด้วย
เหรอ
เรียนจบมาจากโรงเรียนวัดสุทธิ
มันไม่ใคร
เป็นกิ๊กฉันเอง
เฮ้ย ไอ้นิกกี้มึงบอกความจริงทำไมวะ ฮะเดี๋ยวกูช่วย
ถ้าผู้หญิงมันถามว่ามันเป็นใครอ่ะแสดงว่า มันได้เพื่อนมันสืบมาหมดแล้ว
แล้วต้องทำยังไง
ทางที่ดีที่สุดมอบตัว จากโทษเต็มๆจะเหลือครึ่งเดียว
ยังไงวะเพื่อน เออ
เขาผิดไปแล้ว
มันเป็นอะไรอีพลอยคือใครวัดสุทธิอยู่ที่ไหนมันเป็นลูกครึ่งอะไรฮะมันเป็นลูกครึ่งอะไรมันเป็นลูกครึ่งอะไร